สวัสดีครับผม วันนี้ เรามากินข้าวป่านะครับผม ก็บรรยากาศดีเลยครับ ก็เป็นสวนผมเองครับ บรรยากาศดีลมกำลังเย็น ตอนนี้ก็ต้นไม้ที่เคยปลูกไว้ก็กำลังโตไก่ก็ ออกลูกเรื่อยๆครับ บรรยากาศดีครับนี่ครับ คิตตี้ดูอย่างคิตตี้อะ
เสาแล้ว
<laughs>
เห็นแล้วพี่น้องฆ่ากันเต็มเลย เดี๋ยวพี่น้องจะฆ่ากันเนี่ย
กินเหล้ากินกัน
ใช่
เฮ้ย จ้วงกันเดี๋ยวที่ใหญ่
น้องเสาที่ตัวเสาเห็น
จังพอสีนะแม่แข่งกันอยู่เล่าดีแข่งกันนะผม
ตีกันย้อนญาติกันตีกันเนี่ย ญาติพี่น้องตีกันเนี่ย
ไอ้เสียงหันเจ้าถ่ายเจ้าบอกค่อยเดี๋ยวค่อยมาสวยนะนะ
โอเกียวดอก
แค่ปลาทั้งหมดยัง
มาไล่สดเดี๋ยวมาสวยเขาได้อ่ะ
ก็ ก็สั่นสวยสวยเลยแต่งงาน
อุ้ยสวยละบ่สวยละบ่
โอ้สวยเลยจนบายแล้วเวย
เอาแค่ปลาไหมมามามาน้องขอที่กินแค่ปลาไหมตักนะเอ้า
ปีนี้เป็นฝรั่ง อืม ปีนี้เป็นฝรั่ง
แต่พี่แต่น้องครับ
ก่อนแม่
เดี๋ยวไหม
สวยไม่ค่อยทำที่สวยวะ เนี่ยไอ้ต่องให้ปังทำสีเขียว
ทำไม
ค่อยทำสีผมแต่แถม สีเขียวเขียว
มานี่มานี่เขา
ป่า
นี่ข้ามันหนีไปให้นั่งกล่องคือมึงว่าพ่อเนาะ
มันนั่นแหละหา มันนั่นแหละตาม ไปดูกล้องวงจรปิดหมดเลยอ่ะ ไปได้ทางร้านทองหนูเอาทองมันประจำ
ลมลื่นดีครับ
ไปหน่อย
ตัดเส้นมันบอก
ไปหนองคายทำไมไม่ไปบึงกาฬ
ใกล้ครับผมใกล้
ฉันอยู่บึงกาฬ
หนูจะรู้ไหมเนี่ย ถ้าหนูรู้หนูก็ไปแล้วดิ
โอ๊ย
เราใครอยากเทียเดี๋ยวไปเชิญไอคิวนะไปไหนก็ไปด้วย
ว่าอย่างเนี้ย ให้พ่อไปแค่แบบนั้นค่ะมัน
มีอะไรก็ ทำไปเรื่อยครับผม นี่ครับ ต้นไม้ครับมะค่าครับนี่ ก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปเนาะครับเนาะ มีแต่ความคิดก็ บ่ได้เฮ็ดไปแล้วเนาะ <laughs> คนเฮาก็ได้เนาะ ส่วนมากก็มีแต่ความคิดเนาะ บ่จำเป็นต้องรอให้พร้อมเนาะ มีน้อยก็เฮ็ดไปค่อยๆเฮ็ดไปเนาะครับเนาะ นี่ก็ปลูกทุเรียนไว้ครับนี่ ครับ เฮ็ดเพื่ออนาคตเรื่อยๆครับ บ่แน่นอนครับ มีมะพร้าวน้ำหอมครับ เราบ่จำเป็นต้องใช้เงินอย่างไรเนาะหันอยู่บ้านอยู่พี่แล้วเนาะ นี่ต้นมะขันครับนี่ พุทธทรงพุทธานี่แหละนี่นี่ กินได้เลยเนี่ย บ่มีสารพิษครับบ่ได้ดูแลหยัง อืมแซ่บ หวานอยู่ อืม มันก็เป็น เหมืองแร่ครับเป็นแร่เหล็กครับ มาดูใกล้ครับ เลี้ยงไว้กินนั่นแหละครับเนาะ เลี้ยงไว้กินรับต้อนรับสมาชิกรับหมู่รับพวกรับฝูง ยามบุญยามการเนาะครับเนาะ ชีวิตพอเพียง แก้วมังกรครับเนี่ย ได้กินทุกปี ตะไคร้หลายครับ ข่า ไผ่ครับต้นไผ่
ปกติที่ใหม่เขาจะออกข่าวเรื่องหมอชิดอ่ะ
เงียบมิดเลยอ่ะ
คือเงียบ
บอกว่ามาแล้ว
ตัว ตัวเยอะ
มันแม่กลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหน้าข้างหน้า
ว่าเรื่องข่าวคุณ
พ่อไปกิน พ่อไปกิน
กินอ่ะ เขากินแล้ว กินกับปลากับปลาส้ม
เอาเลย
ทำมาหน่อย อิ่มแล้ว
กินหมดคืนหมดมื้อน่ะมื้อนะ
บ่นี้คนที่บ่ได้กินเบียร์หลายคนบ่กินกับแก้ม
มันอืดไม่ได้กินหมูกระทะอยู่นะแซมเนาะ
หกร้อยเก้าบ้านอยู่ข้างหลัง
อีกบ่ป่า
ฮึกเดียวฮึกของหกร้อยนะ
บ้านเขานั่งเบิ่งว่าเจ้าสัว
ฮึกอยู่
ขังไว้ในไห
ร้านอื่นไม่ได้หรอก ไม่ได้ที่ร้านอื่นไม่ได้ ร้านอื่นมันเจ็ดแปดร้อยเออ เออเจ็ดร้อยขึ้นนะถ้าเป็นดีโอน่ะ
อย่าง
แล้วอันนี้นะหกร้อยบางทีเดียวบ้านเราอ่ะ
ได้ปกตินะ
นะ
แม่เราก็เห็นกินแต่สร้าง
ร้านทรงเลย
กับร้านทรง
ช่วงประหยัดก็เลยกินแต่สร้าง
กับกับร้านทรงอันนั้นนะแต่ว่าอันนี่ซื้อควัดใหม่นะมันคือกอกอ
รุ่นใหม่
เห็นอยู่ก่อนว่ารูปรูปแมวตัวไม้นะ
คือกัน
ตัวใหม่
กิน
เบียร์ตัวใหม่
นุ่มๆคือกันพี่เนาะยังไปกินเนาะ
มาขออันอีโอไปขอสร้าง
ขอสร้าง
ก็จะคอรีโอเด้อ
ถามซุมนี่นะลีโอ
เกียร์จะสร้างอะไรกี่
พันสร้างละโอ้ยปันขวาไอ้แซมซื้อรีโอมาก่อนนี่แต่ว่า
ใหม่ก็ติดอีก
แมน
น้ำเด็กก็ไม่ได้ซื้อมาให้เนาะ
มีแต่โคกแล้วนะ
โคกเนี่ย
ซื้อไว้ทั้งโค้งอ่ะ
โคกหาบ่
ทำท่าว่าไม่เลยทุก
แล้วน้ำแข็งมาเลยเนาะ
คุณนั่งเบิ้งให้อย่างละปลานะถือว่ากินละ
ได้สามตัวนี่คือที่
นางเบิ่งแล้วสุ่มมาก่อนนะ
เบิ้งกูกินแต่ปลาน้อยก่อน
เหลือสองแปด
กูกินปลาเล็กปลาน้อย
ห้าสิบบาท
ยาเขานั่งนั่งนะยา
ได้ห้าสิบบาทเองเลย
โอ้ยได้ห้าสิบบาทก็ดีแล้ว
น่าจะขึ้นไปพุ่นเลย
สองพันกว่าบาท
ตอนแรกยังเป็นนักล่าอยู่
กับหัวกับห่างอยู่
ตอนนี้เป็น ตอนนี้เป็นนกแล้ว กินอาหารนกแล้ว
ได้แต่สองตัวห้าสิบบาทเลยเนี่ย
เอาน้ำแมนไทตันมันบ่ซื้อกลับหัวกลับหาง
กันชมกันด้วยกันทื่อกัน
ยากินอาหารนกเนี่ย
กันกันน่ะ
แต่ก็เลยว่าอย่างนี้แล้วเจ้าภาพนะหรอกว่ามึงเบิงบินกูได้มาก่อนวะ
เยอะฮะ
ซื้อบัตรห้อยบินมาก่อน
สี่ห้าหกหากันเมื่อวานห้องแค่ว่า
ไปแล้วหกสองแป้นแล้วเนาะแล้วไม่สองแป้นได้จากบินมันนะ
สามที่
กี่นะเนาะ
สองสามสาม
ของผู้ใหญ่
หมอมาหอยตันกินรถเงี้ยงรถยาย
หัวตัวนี้ให้นอนอะไรใช่ไหมนุ่มมาก่อน
ซุปนี่บอก
สุกดี
ซุปนี่บอกไหมเนี่ย
มันนี่มาติงค่ะที่
นั่นแหละ
แรกๆซุกเข้าอันนี้ซุกหนีอ่ะ
สุดแค่นั้นก็เชื่อได้ดิ
ขึ้
นวะ
มี
เห็ดจะนอนบอก
มีปลาสายอยู่ได้สองตัวอยู่ได้
ปล่อยมันเนาะ
จะกินปลาธรรมชาติแต่แบบกินปลาอันนี้นะปลา
เนี่ยปลา
ปลาต้องกินของนกอย่าง
ปลาในทองตัวนี้
ปลาไว้กินของนกนะ
ปลาในทองตัวนี้ไทย
อาหารนกนะปลาบ่ทอดกินนะ
แซ่บอยู่เนาะปลาหอดย่างปลาพริกกันเนาะ
ตอนมาปล่อยมันมีแต่
ปลาที่เรากิน
น้ำที่เขา
ปลา
จ้องล่องลงไปเหลือ
มันก่อน
ตอนนี้คุณคุณอ่ะ
ย่างกินแล้วแซ่บจัง
เอามาปล่อยไว้ตอนนั้น
เลือดอ่ะ
ปลาสุกหนีแล้วสุก
สองถุง
สุกไป
เสียไหม
ฮะ
มองแซ่บมันเนี่ยเนาะ
แต่มุ้งล่องแมคโครนั่นแหละ
รู้จักของร้อนนะ
มัน
มันก็ยาวเนาะยาว
แต่ให้บ้านมันถูกกัน
เดี๋ยวซี่ฮอหรอกนะ
บ้านไหน
ไปสิฮอไปให้ตากินแมลงนะ
บ้านไหน
ว่าไปสิไปทางอื่นตาไปไปไหน
ย่างแม่นะ
มีข้อนั้นไหนย่างบึก
นะ
ไหลมุ้งเอานะที่จะของ
ปลา
ตอนนี้ย่างบึกใหม่เข้า
เออ
หมูหมาเนี่ย
เพราะหมูหมาเขาก็ถูกจ้ะ
ย่างปลาไปให้ตากิน
กูจะไปไหน
มันผู้ใหญ่อุ ขึ้นมันผู้ใหญ่ก่อนมื้อนี้
กินน้ำเย็น
กินน้ำเย็น
<laughs>
มีนัด มีนัดกับเพื่อนเพื่อน
เออ มันอูบอก
ขึ้นมันอืมขึ้นมันผู้ใหญ่อุ กินน้ำเย็นเย็นเย็นกัน
กินน้ำเย็นกับเบียร์เย็นขึ้น
ไปกินเด้อ
อยู่ไหนมาซื้อ
วงดนตรี
อูมามันของแท้ เอาวงมันปีขนมของว่าง
ปีปีนี้มันคือว่างเหรออีนี่เหรอ
เอาวงมันปีบอก
มามันก็ใช่เล่นดนตรีมันนะมันมีเคียง
เออโอ้มันนัดเพื่อนไปบอก
อืม
ก็เฮ็ดงานอย่างเยอะ
มันเฮ็ดงานก็จะไปเฮ็ดงานอย่างอืมมาเฮ็ดด้วยนะ
เฮ็ดงานอย่างเยอะ
แต่มันเฮ็ดงานอย่างมัน ลงโทษให้กันได้ให้กัน
บ้านเหมือนบ้านทางบ้านบ้านจะเห็นอยู่อันอย่างก็อัน โรงเรียน
โรงเรียนเสาแล้ว
บอก
เสาแล้วเขาบ่จ้างเขาบ่เขาบ่มีแล้วก็โรงเรียนนี้นะ
เชอรี่เชอรี่นะ
นัสเซอรี่อย่าง
เออเนสเซอรี่เหมือนนะ
พอไหนแล้วพอนะ
พอหนึ่ง
เอาจากนั้นแล้วก็
เฮ้ยเหี่ยวบ่ฮะ ไปไหม
โดรถโด
ไปเหี่ยวไกลๆรถ
ได้กระโด
เรียกขวาไปตัดผมแล้วนะ
หลามสุดคือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดควรค่ะเนี่ย
มันบ่แท้ลุงแคท
ลุงแคทหลามโอ้ยอย่าเชื่อนอย่าเชื่อนบ้านข้างหลังอยู่บ้านฉันเด้อ
ไปใกล้กิน
มันน่ะ
บางมันนะ
บ้านมันอยู่บ้านฉัน
อุ้ย
มองบัง
เยอะ
ใครเอามา
บางอย่างละ
อย่าถามหา
อย่าถามหาคนเอามา
ตีแต่ยังเอามาบอก
เออเจ้าเป็นผู้ไปเฮ็ด
ถามหาแด้มื้อนี้เราไปออกรถก่อน
ใคร
อย่าเอียง
เราไปเอารับรถ
ตอนเดียวนะ
โอ้เห็นแล้ว
เราไปรับรถ
นะงามอยู่
เนาะรถธุรกิจเนาะ
เว้ากับเพื่อนอยู่
ออกอีกแล้ว
งามอยู่
เว้ากับเพื่อนอยู่ไปเสริมแนบกับใส่กรงอีกแสนกว่าบาท
จะจอดตรงไหนเนาะรถนั่นเนาะ
เห็นเดียว
เห็นอยู่คันขาวหั่น
จดทะเบียนเทียเดียว
บ้านไหนเขาซื้อบ้าน
เท่าไหร่นะ
แขนละเด็กที่
รถมันห้าแสน ก็ไปเสริมแนบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่มอีกแสนกว่าบาท
เขายังฮอตเพื่อนเลย
เพื่อนบอก เพื่อนที่สร้างเหรอเนี่ย
เฮียฮอต
เป็นอย่างอีแดงอีแดงห้างบอก
บ่ห้างขอเขาจะ
บ่หางซื้อเพิ่ม
อ๋อมันบ่พอใส่เขา
บ้านเราหนีเราไปปลูกอยู่
เจ้าขายคันใหญ่แล้ว
นะ
บอกยาย
ขายหกล้อแล้ว
ตี
ซื้อรถน้อย
เอาซื้อใส่กันนั้น
เป็นเท่าแกก็เขาเปลี่ยนดอกรถนี่ไง
เปลี่ยนได้คันไม้ไม้
มันเท่าไปมันก็ซ่อมหลายดิ
คันใหญ่ลุกขึ้น
โอ้มันค่าซ่อมบำรุงมันเยอะอะไรมันก็บ่ค่อยมี
ครับ อุ้ยโพดมึงก็ห่ำแค่นี้มึงก็ไปโดใช่มึงห้ามมึงนี่มึงก็ ปวดอย่าง
ก่อนเลี้ยงพ่อไปไอ้ผู้สาวบ่
ห่ำใหญ่แล้วก็ ทำไงแล้ว
ขอโดนนี่ก็ได้กว่า
บ่น้อยเด้อหนึ่งจิว่าให้อะ
เพราะนั้นทิพย์นะ
เหี่ยวแฮเหี่ยวเล่นเหี่ยวเล่นเออ
ปลา
ไปไหน
ปลานั่นนะปลานั่นนะ
ไปไหน
บ่อปลานั่น
ปลา
ไปเล่นไปรถไหน
ปลาแรดนะ
ที่เหลือกันตัวใหญ่
เจ้าอันมันเป็นขาวๆด้วยนะเอาก้อนนะ
ปลาแรดปลาแรด
บนยางอันฝางพื้นบ้านของกิน
คือน้ำมาให้แก้มคือน้ำมาหัวยัง
เอาหัวมามั่งเนี่ย
เอา
เบิดแล้วเนี่ย
ปีหน้าสุดนี่ก็คือที่ใหญ่ดอก
เบิดแล้วเนี่ย
ไหน
เบื่อกันได้อย่างโจรนั่นมา
อย่าให้มันน้ำแห้งดิ
โมแห้งโมแห้งดอกโอ้มันขุดเป็นสองพักเนาะ
อืม
โมแห้งดอก
เป็นผักนี่รับมันนี่มาให้
วางหันมันบ่มีมงซกโลกเนาะ
เนี่ย
พักเนาะ
แห้งซ้ำซ้ำอันที่แล้วนี่นะอันนี้แห้งแล้วเด้นะ
บ่
เนี่ยคันซ้ำอันที่แล้วเนี่ยแห้งแล้วเนี่ย
เอาปีเลยแต่แซมเฮามางมเอานะมันบ่มีซกโลกเนาะ
จวบงมรถมือนะ
มันมีแต่มันมีแต่ดอนนี่เนาะ
มึงหันบอกมึงแหกตื้น
มึงให้เฮามาเอากินนะยาย
จวบรถเนี่ยในงมนะหลายคนหรอก
เนาะบ่เลยล่ะอย่ารวมเด้อมาสวยแล้ววันนี้นะ
กินอาหารนกหันตัว
อาหารนกกินเลย
อาหารนกก็
โอ้แห้งไหวอยู่นะน้ำรอรอรอ
แห้งไวกว่ารถไปแห้ง
แต่ปลากระบีนะหลายหลายนะ
ปลาซิวเอานะบ่มีติบ่ยังติ
บ่ได้มาปล่อยโอ้ปีนั้นเนาะ
ปีการเนี่ย
ปีที่
นั้นนะ
ปีที่มาบวชนะ
อีกคน
บ่
มันแห้งผักก็เด็กก็ได้
ปีที่มาบวชนะไอ้ดังนะติดทุกตานะ
ติดทุกตาเนาะแซม
ทางตะวันเขียนหลายถ้าเป็น
แซบก็แซบนี่
ของน้องว่าอาอาคือ
เอาช่วยมาได้นั่นน่ะ
บ่ได้ยังไง
เข็มโฮส
ไอ้เบิร์ดมึงเข้ามาเนี่ยเขา
ตายเบิด
เขาหน้าแดงสิ
เนี่ย
มันที่มันที่ขึ้นหู
สั่งมุ้งมาให้อยู่
กินฟูมูลอยู่กันนี่ขึ้นเลย
ว่าหัวปลาไปคลองเรียมคือแล้วก็
กินเนี่ย
เนื้อน่ากินไหมครับ
ภาพเนี่ย
แม่อุ่นต้องฟังมากินเลย
โอ้กินเบียร์แล้วกินของหวาน
มะพร้าวก็อีก
พอดีมันก็เมาหัวทิ่ม
อะไรอีกหลายปีอยู่ห้าปี
เออนู่นน่ะ
สี่ปีห้าปี
ใส่มะพร้าวใส่ประมาณห้านะใส่สาเล้ง
มะพร้าวมาจากบ้านแพ้วนะ
มะพร้าวจากต้นวะ
บ่ยกก็ล่ะ
โอ้ยบ่มีซ้อนจริงนี่ซื้อไปเนี่ยไม่ได้ร้อนเหรอนี่
ตัวบอกขึ้นมาอย่างนี้
ว่ากินก่อต้นแมงนาตายแล้วไอ้เจ๊บอกมาเนี่ยอืมต้นอะไร
มันก็แซ่บดีกว่า
แพงโพดให้ตอนซื้อตอนนั้นมันต้นละแปดสิบห้าเก้าสิบ
บ้านเนาะ
เขามาขายบ้าน
ในหาไหน
หมูกระเพาะหมู
แพงแพง
อบไว้นี่เนาะ
ตอน ตอนนี้เหลือต้นละหกสิบแล้ว
เกียร์ใส่เกียร์บลติเกียร์ใส่ปิ้งปลานะ
เบียร์เบอร์จี
เอามาขาย
เบียร์เบิดตีนช่วยดิ
หนังไม่เบาเผาทั้งเจี๊ยบ
หนังก็มีก่อน
นั่งนี่เลย
เกี่ยวไปเนี่ย สองต้นเนาะ
มันกันย้ำ
แต่กระเพาะกระบายยับแล้ว อยากกินอ่านกินหนังมันโอมไหมบอกนาง กอยบอกทุกกอยบอก อืมทุกกอยก็ได้
ตระกูลมาว่ามุคน
เจ๊
กอยก็ไปก่อนนั่นเนาะ
แม่บอกว่าแต่ว่าได้ลูกสองคนได้ละ
นั่นจะเมากันน่ะ
แต่ก่อนไอ้ไอ้กอยก็บ่ค่อยเว้า
บ่เบาพอนี่ก็บ่บอก
บอกคอยเว้าแล้วซื้อมื้อนี้เว้าอยู่บอก
บ่เบาอยู่บอก
ฮะถามดู
แล้วซื้อมื้อนี้ไอ้ เก่งแต่โซเชียล
บอกมีเฟซนางอยู่บอกอืมบ่เว้าแต่ว่า
มีมี
เออมันไร
แต่ว่าซื้อลงเฟซอยู่
พิมพ์ได้
เออพิมพ์ได้
แกว่าทำลูกเป็นมั้ยเนี่ยลูกสองคน
ลูกก็บ่เว้า
บอก
เนาะตะกี้แบบ
ตั้งแต่เช้าจนฮอดแรงก็บอกจากความบอก
ว่าไม่
บ่เว้าแต่ได้ลูกสองคนนะเงินบ่ เงินบ่
เอ้าตอนเอาลูกบ่ได้เว้ากันได้ล่ะ
เงินอยู่เนาะใหญ่
เอากว่าเป็น
เอาเอาหัวกับบ่เว้าเนาะ
โอ้ยผมบ่ได้เว้าหรอก
เอาหัวกับบ่เว้าเดี๋ยว
ว่าน่ะเป็นคนเว้า มันฟังเมียเว้าเด้อ
เอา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 แล้ว
บอกแล้วก็พอแล้ว
บอกว่าอยากจะเลือกก่อนนะ
มาแค่แค่แค่หมอ
คนบ่มักเว้ามันเว้าออกมาแล้วสัมผัสดีรถนี่ละ
เนี่ยฮะ
แต่แฟนจะไปฮ้อนงานหรือหนาวว่างไหนก็ ก้อยก็เต้นเป็นนี่ตีว่างบอก
จากน้อยไป
คุณจากก้อยน้อยไป
เขาจะอายไหมเนี่ย
อายปะเนี่ยอายไป
ฟังมาได้เหรอ
ยังแยกกลับบ้านไว้แฮะ
ให้กลับบ้านกูเอามาสู่มาโพดป่าอยู่ปันไหน
มาโพสไว้อย่างสิยักไป
เอามาโพดไป
ตัดออกจากโลกโทรศัพท์มึงด้วย
บ้านมันคนหลายมันคุณรถนี้
มันสิแฮมโพดบอก
ไม่สุกบอก
ถ่ายวิดีโอที่เจ้าวะ
อืมไปเบิ่งดู
กิน
เห็นแล้ว
เอาตายละเห็นแม่เบิดแล้วมั้งเนี่ย
ตัดกล้วยตัดปลากล้วยแล้วก็นั่งแล้วก็ เอาไปกล้วยไปเอากล้วยนะใบกล้วยนะตั้งตั้งมาแล้วก็นั่ง
ใบกล้วยแล้วใบกล้วยแห้งมาแล้วเดี๋ยว
หมอแม่ไม่เห็นไหม
เนี่ยเฮ็ดที่เสียแล้วเฮ็ด เฮ็ดคือกระโปรงแล้วลง
จากก้อยน้อยเกินไป จากก้อยน้อยไป
เนี่ยกลับบ้านมันก็ยากเป็นมา
หมดเวลาเลี้ยงแล้ว เอาแต่สุดที่ไปว่างเนี่ยปีนี้ปีใหม่อยู่ แม่ถูกมาแล้วบอกว่าเลยยาย
ครับ งั้นก็คือซิซัมนี้ก็เนาะครับเนาะ
บ่สนใจเด้อ
เมื่อแรงก็มีปาร์ตี้อยู่ครับ อย่าลืมติดตามเด้อ ขอบคุณครับผม